พริกไทยเป็นของสำคัญ แต่ถ้ากินกับเนื้อติดมันต้องพริกไทยรมย์โชย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TanTips หยิบมาเล่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเครื่องเทศ ที่ใช้ปรุงพวกสเต็กนะครับ ในเมื่อผมทำร้านสเต็กนะครับ ชื่อ 35 Dry Aged Beef ก็จะชอบมีคนเข้ามาถามว่าผมใช้เครื่องเทศอะไร ในการปรุงสเต็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆเนี่ยผมจะกลับไปสู่เขาเรียกว่า back to basic แล้วกัน ง่ายๆเลยเวลาปรุงสเต็กเนี่ย หลักๆ คือเกลือกับพริกไทยก่อน เราไม่ต้องไปพูดถึงเครื่องเทศตัวอื่นแล้ว อันนั้นคือตัวเสริม เรียกว่าคุณอยากได้กลิ่นของโรสแมรี่ไทม์คุณก็เติมเข้าไปนะฮะ แต่หลักๆเลยที่จะขาดไม่ได้คือเกลือกับพริกไทย ขอเข้าสู่เกลือก่อนแล้วกัน เกลือเนี่ยผมจะใช้เป็น Himalayan Pink Salt นะครับ ตัวนี้ มันต่างจากเกลือทั่วไปยังไง Pink Salt เนี่ยรสชาติเขาจะค่อนข้างจะละมุนมีอมหวานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาปรุงสเต็กเนี่ยมันทำให้มันไม่เค็มโดดนะครับ ส่วนตัว เกลือดำนะครับ Black Salt เนี่ยนะครับ มันจะมีกลิ่นของกำมะถันเนี่ยฮะกลิ่นกำมะถันจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับกำมะถันเนี่ยจะมีค่า pH นะครับที่เป็นด่างสูงมากๆคือประมาณ 10-11 บางทีคนก็เอานิยมมาละลายน้ำเพื่อดื่มนะครับในอัตราส่วนที่มันพอเหมาะเป็นการปรับสมดุลในร่างกาย ลดความเป็นกรดในร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนื้อเองเนี่ยมันก็มีความเป็นกรดสูง เวลาเราโรยพวก black salt เข้าไปพวกนี้มันก็จะเหมือนกับปรับค่า pH ของตัวเนื้อนะครับ ถามว่า ผมใช้อะไรเป็นยังไงบ้างผมจะ blend นะครับ ผมจะใช้อันเนี้ย1กิโลแต่จะใช้อันนี้3ขีดนะครับ ก็จะ blend รวมกันเป็นโหลแบบนี้เลย นะครับ ก็สะดวกต่อการตักใช้ แล้วก็เราก็จะมาใส่เป็น กระบอกอย่างนี้ฮะ เวลาใช้เราก็จะบิดเลยนะครับ ต้องบิดอย่างนี้ได้ไหมฮะเนี่ยเหรอ <laughs> ยากละยากละ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือเป็นสิ่งที่ก็ขาดไม่ได้เลยนะห้ามขาดเลย ถ้าถามผมว่า เครื่องเทศเบอร์หนึ่งของโลกใบนี้เลย ผมให้พริกไทย อาหารไม่ว่าจะกี่ประเทศ กี่ชาติ กี่วัฒนธรรมพริกไทยคือตัวหลักเลยเอะอะเอะอะคุณไปทานอาหารฝรั่งเศสก็เกลือพริกไทย คุณไปอินเดียก็พริกไทย ไปที่ไหนนะฮะทั่วโลกคุณก็จะเจอแต่พริกไทย เพราะฉะนั้นพริกไทยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แต่ถ้าถามผมนะพริกไทยตัวนึงที่มัน มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยเนี่ยก็คือพริกไทยกัมปอตนะครับ หรือก็ต้องออกเสียงอะไรนะ ภาษาเขมรใช่ไหมกัมพูชากัมปอต <laughs> กัมปอตเอาเรียกง่ายๆคนไทยเขาเรียกกำปอดแล้วกันนะครับพริกไทยกำปอตเนี่ยมันดียังไงทำไมมันถึงต้องเป็นพริกไทยกำปอตขอเล่าที่มาก่อน คือสมัยก่อนเนี่ยยุคที่ฝรั่งเศสเนี่ยล่าอาณานิคมเยอะๆเขาก็มาถึงที่กัมพูชา ปกติที่กัมพูชาเนี่ยเขาก็ปลูกพวกพริกไทยอะไรอยู่แล้วล่ะแต่ที่ฝรั่งเศสเขาก็ไปเอาพริกไทยสายพันธุ์ที่เขาชอบเนี่ยมา แล้วเขาก็มาปลูกที่กัมพูชาที่จังหวัดกำปอตแล้วจับพลัดจับผลูดินฟ้าอากาศแร่ธาตุพอเหมาะพอเจาะเลยทำให้พริกไทยที่ปลูกที่กำปอตนั้นน่ะกลายเป็นพริกไทยที่คุณภาพดีมากกลิ่นรสดีมาก เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับของเชฟมิชลินสตาร์หลายๆคนเลยที่ต้องใช้พริกไทยกำปอตนะครับพริกไทยกำปอตดียังไง ผมจะแยกแล้วกันมันเพราะมันมีทั้งหมด3สี ขาวแดงดำนะครับพวกนี้จะมีกลิ่นและรสไม่เหมือนกันเลยแต่ที่เด็ดกว่านั้นที่ทำให้เขามีชื่อเสียงเนี่ยนอกจากกลิ่นและรสทั้ง3อย่างเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า GI ครับมันได้รับ GI คือเป็นสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั่นเองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คืออะไรถ้าเปรียบเทียบเลยนะสมมติคุณไปดื่มแชมเปญแชมเปญคุณก็ต้องผลิตที่แคว้นแชมเปญถ้าผลิตข้างนอกเขาเรียก sparkling wine ถ้าคุณไปดื่มคอนยักก็ต้องผลิตที่แคว้นคอนยักผลิตข้างนอกเขาก็เรียกบรันดีเรียกอะไรไปอันนี้คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพราะฉะนั้นพริกไทยปลูกที่กำปอตถึงเรียกว่าพริกไทยกัมปอตเพราะฉะนั้นอันนี้คือความพิเศษของมันละทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกลิ่นรสคือพริกไทยเนี่ยคุณนึกถึงพริกไทยสดนะที่เขียวๆออกมา พริกไทยเขียวเนี่ยนะฮะแล้วพอเราเอามาตากแห้งเนี่ยมันก็จะได้เป็นพริกไทยดำ สิ่งที่ได้คือเผ็ดไม่มากแต่จะได้อโรมาสูงความหอมก็จะชัดเจนเลยนะฮะ โอ้หอมมาก ทีนี้มาสู่พริกไทยขาวนะฮะ พริกไทยขาวคืออะไรพริกไทยขาวคือพริกไทยที่สุกงอมแล้วแหละแล้วเขาก็ไปตากแห้งแล้วก็ไปกระเทาะเปลือกออกสิ่งที่พริกไทยขาวได้คืออะไรฮะ คือพริกมันสุกอะมันสุกงอมเต็มที่มันได้ความเผ็ดร้อนเต็มที่เลยของพริกไทยนะฮะพริกไทยขาวเนี่ยบ้านเราก็ตำเครื่องแกงเยอะเนาะทำเครื่องแกงทำเครื่องเทศต่างๆนะครับส่วนพริกไทยแดงอันเนี้ยผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามแต่สำหรับผมเนี่ยมันคือเคล็ดลับของผมเหมือนกันนะที่ผมจะต้องเลือกผสมพริกไทยแดงด้วยคือพริกไทยแดงเนี่ยคือพริกไทยที่มันสุกงอมแล้ว ต้องบอกก่อนว่าพริกไทยจริงๆมันคือเบอร์รี่ชนิดนึงบางคนคิดว่าเอ้ยมันคือเครื่องเทศมันคืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือเบอร์รี่ชนิดนึงนะพริกไทยแดงเนี่ยจะมีความหอมหวานอยู่มากนะครับเพราะมันคือเบอร์รี่ที่สุกงอมแล้วก็เอาไปตากให้แห้งโดยที่ไม่ได้กระเทาะเปลือกออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผม blend รวมเนี่ยพริกไทยทั้ง3อันเนี่ยผม blend อัตราส่วนเท่ากันเลย1 ต่อ 1ผมอยากได้ความเผ็ดร้อนของพริกไทยขาวอยากได้อโรมาที่หอมของพริกไทยดำแต่ก็อยากได้ความหอมหวานของพริกไทยแดงด้วยเหมือนกันนะครับผมก็จะรวมกันคุณอาจจะไปซื้อเป็นถุงๆอย่างเงี้ย ซื้อมาแล้วคุณมันผสมเองก็ได้หรือคุณจะสะดวกเป็นขวดๆอย่างนี้สะดวกอ่ะก็บิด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 ใช้ได้เลยยี่ห้อนี้ขวดเขาให้ขวดคุณภาพค่อนข้างดีแหละมันใช้ได้หลายรอบก็คุณก็ซื้อมาเติมเอาละกัน refill เอาก็ประหยัดหน่อย คือพริกไทยกำปอตเนี่ยมันก็มีหลายหลายพื้นที่นะมันก็มีทั้งของแท้ของไม่แท้แล้วก็มีทั้งคุณภาพดีไม่ดีพอดีก็ไปเจอ นี่พริกไทยยี่ห้อนี้รมย์โชยจริงๆเขาเป็นลูกค้าผมแหละแล้วเขาดันมาบอกว่าเขาขายพริกไทยผมบอกเฮ้ยเอามาลองดิไม่ดีไม่ซื้อนะผมก็ลองมา test ดูเฮ้ยเข้าท่าว่ะใช้ได้ราคาเป็นยังไงปรากฏว่าราคาถูกกว่าผมไปสั่งเองอีกอันนี้ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรเขานะเพียงแต่ว่าเพื่อมีของดีก็อยากแนะนำแค่นั้นเองเพราะลูกค้าชอบถามว่าผมใช้พริกไทยอะไรผมบอกใช้พริกไทย กำปอดชอบมาถามอีกว่าซื้อที่ไหนของยี่ห้ออะไรวันนี้เปิดเผยความลับบอกเลยแล้วกันผมซื้อเนี่ยแหละของเจ้านี้แหละจริงๆร้านเนื้อหลายๆเจ้าที่ผมรู้จักเนี่ยเฮ้ยเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้นะถ้าคุณลองใช้อ่ะคุณจะติดใจ มันหอมจริงโอเคนะครับอันนี้คือพริกไทยทั้งหมด3สีนะครับอย่างที่ผมบอกทำไมเขาถึงไม่ผสมขายกันคือเหตุผลง่ายๆเลยแต่ละตัวเนี่ยความชื้นไม่เท่ากันนะครับวิธีเก็บรักษาไม่เหมือนกันแต่สมมุติว่าเราผสมใช้เองนะครับบิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่พวกที่เขาเก็บไว้ขายเนี่ยเขาต้องเก็บสต็อกเยอะถ้ามันผสมกันปุ๊บเนี่ยวิธีการเก็บรักษาของแต่ละสีเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะฮะก็แนะนำว่าซื้อมาผสมใช้เองดีกว่านะครับแล้วก็มีคำถามหนึ่งนะฮะที่ เขาชอบถามผมกันนะฮะคือลูกค้ามีมาถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามันแท้ไม่แท้ผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ความไว้เนื้อเชื่อใจก่อนอันดับแรกนะครับว่าเขาจะเอาของแท้มาขายไหมดูง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้ามีสัญลักษณ์ GI นะฮะมีตรา GI นั่นเองอันนี้สันนิษฐานข้อที่1ว่าน่าจะแท้2ดมเลย วิธีดมบ่งบอกอะไรได้บ้างฮะคือพริกไทยกำปอตเนี่ยจะมีกลิ่นเฉพาะตัวมากเลยนะมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมาก เราดมปุ๊บ เฮ้ยหอม เฮ้ยหอมจริงแล้วโดยเฉพาะสีแดงจะมีกลิ่นเหมือนเบอร์รี่อ่ะ กลิ่นเหมือนผลไม้สุกอ่ะหวานๆเลยอ่ะ คือดมอ่ะรู้เรื่องเลย มันรู้ได้ยังไงฮะรู้ได้ว่าอันนี้เป็นกลิ่นของกำปอตนะครับแล้วก็รู้ได้ว่าคุณภาพยังดีอยู่ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันต่างยังไงคุณก็ไปดมพริกไทยธรรมดาเนี่ยของไทยเรานี่แหละ แล้วก็เอาพริกไทยกำปอตมาดมเทียบดูคุณจะรู้เลยต่างกันแต่จริงๆเนี่ยผมว่าคุณก็ไม่ต้องมานั่งดมก็ได้มั้งเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อยี่ห้อนี้เจ้าของเขาดมเองอยู่แล้วเขาดมให้ทุกถุงเลย และนี่ก็คือเรื่องราวของเครื่องปรุงนะครับเกลือพริกไทยที่เอามาฝากนะครับที่จะทำให้เนื้อติดมันชิ้นสวยงามของคุณอร่อยยิ่งขึ้นในรายการ TanTips หยิบมาเล่านะครับสำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับก่อนจะลาไป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ